ช่วงนี้ตามเก็บหลวงปู่ทวด ช่วงนี้ตามเก็บหลวงปู่ทวดนะ ทำไมถึงตามเก็บหลวงปู่ทวดผมว่านะ เซียนพระเนี่ยเขาอาจจะมีการคาดการณ์กันว่า ในอนาคต พระหลวงปู่ทวดจะเป็นพระที่ถูกแสวงหา แล้วก็สนนการเล่นหาจะสูงมากขึ้น โดยเฉพาะรุ่น ยอดนิยมต่างๆแล้วจะล่วงเลยไปถึงเกจิองค์อื่นด้วย ที่เคยสร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อทองวัดสำเภาเชย นะหลวงพ่อแดงวัดโคกโพ พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ นะ พ่อท่านนองวัดทรายขาว นะพระอาจารย์ผันวัดทรายขาว แล้วยังมีอีกหลายท่าน ที่เป็นเกจิแดนใต้